ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้ หน้าที่ก็จบหน้าที่ทุกอย่าง ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
เตยล่าพี่น้อง6 โมงเช้าตรงนะครับ วันนี้เดินทางไกลอีก 250 กิโล
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิ่งที่จะลืมไม่ได้ ขอบคุณแม่โบ ขอบคุณไปยังท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจรักษาความปลอดภัย สำหรับค่ำคืนนี้ด้วย ที่ให้บริการดูแลในงานตลอดวันที่ดี นะ จากนี้ขอ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันทุกผู้ทุกคนครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอ FC ครับทุกท่าน
สุดยอดครับ วันนี้ก็หนาวอยู่นะครับ
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
หนาวแต่ไม่หนาวมาก
อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอ FC ทุกคน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
250 กิโลครับวันนี้อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม เข้าไปในท่อ ไปในกองท่อนะครับ ประกอบธุรกิจการงานใด ขอแฟนๆทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมาครับ
มาโอ้ คือหมานเถอะวะ อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
พี่แม่เนาะ
ขอบคุณกำลังใจจากออนไลน์จ้า
จ้าหมานหมานหมาน
หนาวบ่พอนอนเมื่อคืน
บ่หนาวอุ่นอยู่ในรถ
มื่อนี้กับบ่หนาวปานใดจ้า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการทีมงาน
ปานปังปังปังคู่หน่อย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  หนึ่งสอง
โอ้ยอย่าถ่ายในมุม
เอาหนึ่งสอง
มันกระแลว่าจะกว่า
บ่แน่ดอก
สวย
ก็จะไปเขากล้องนี่กล้องนี่อะไรแห้งอีหลี
พอใช้แล้ว พอใช้แล้วมีความสุขเนาะ
โอ้ย แหล่เฉพาะเป็นบางคน
ถ้ามาได้มาหน้าแลนั่น
ว่า
เกี่ยวกับกล้อง
มาหน้าขาวมากเลย แต่เมืองขึ้นแหล่แท้นั่น
ถ้าคนก็แลแต่สั่น
แควก็แหล่ไหม
ซื้อโทรศัพท์ไปถอยหลีมีปัญหาหรอกกล้อง
<laughs> หมานไหมวันเนี้ย
มันค่ะมันอยู่มือ
โอ้เลิศพ่อแต่เขาเซเว่น ตื่นแล้วจ้ามานี่แก้ว มานี่แก้วตื่นแล้ว มึงอีสลงไหมมึงอีสลงไหม สลงไหม มึงอีสลงไหมพูดนะผัวสิหายนี่หามเอ้ย
หมูหนูหมูหนูหมูหนู หมูหนู
<laughs> บอก
มันเป็นพนักงานดูแลแขก
บอก
ทางตัวบ่ได้ขึ้นใจลา
ไป
คุณน่าจะสินมึงเลยหลายหลายหมูหนูอ่อยต่อยบรรจุได้พร้อมกันทีเดียว
บอก อุ้ย อุ้ย
สิ
หมานมากเลยวันเนี้ย
ได้ซื้อเขาแล้ว
ไม่ทำไมไม่บอกว่าจะซื้อให้กิน
เออ
เออ
เออวันนั้นถึงบอกก่อนได้
บอกเลยทักแชทมาเลย
โอเคครับ
เหงานะ ทักแชทมาเลย
พ่อ
พ่อ คันพ่อเนี่ยบ่ไรจักบาทเลย
เอาสิต้องพี่บ่
วันนี้200กว่าโล ทำเข้ามาหมู่บ้านนี่แหละ
สู้ข่อยนี่แล้วขี่รถตู้บัดนี้มานั่งจังสิไป
กระสุดยอดแล้วเนาะรถตู้
มันบ่คือตู้
VIP แม่
ตู้เจ้าน่ะนอนห่มผ้าเด้แต่ว่าตู้สู้ข่อยสินั่งจังซี่เด้
จักมือขี่รถตู้นี่
จังหวะเบิ่งก่อนว่ามันสิซ่อมอยู่บ่ ซ่อมบ่อยู่กัน ไปเรื่อยๆล่ะครับ เมื่อวานนี่มันอันเข้าเกียร์บ่ได้มื้อนี้มันคันส่งโอ้ โอ้บ่แม่นคันส่งอันเข้ากลาง
เอ้า พี่แซมคือเตยล่าลงมาท่านมัว คือจะ เป็นใครบ่ นี่บรรยากาศครับ200กว่าโลนะครับวันนี้ พอบาททำหน่อยใช่ปะ เฮ้ยยังล่ะ นี่ สายตาพี่ชอบมอง ขาอ่อน เฮ้ไม่สน อาจารย์ไพจิตรจะเชื่อข่อยบ่เดี๋ยวมันก็ห่างอีกข่อยมาแอบกับข่อยมาอีก
ไปได้6 กิโล
เออ
ตั้งแต่9:15
เออ
จนแรงจัด
ได้นอนใช่ป่ะเนี่ยพากันนอนเลย
บ่ได้นอนเลยแล้วนั่งอยู่ข้างทางได้รถตู้มันส่งนี่
อืม
แล้วก็ตอนกลับนี่ก็ได้รถตู้
ครับ
ไปส่งหน้างานเลย
อ๋อ
รถมันออกมาบ่ได้เลย
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่แม่นบ่
มื้ออื่นสอบอีกเบิดมื้อพุ่นแหล้ว
ช่วงนี้ขี่รถตู้ไปก่อน VIP ไปก่อน
โอ้ยมัน ปวดแข้งปวดขาเลยครับ
<laughs> เอา ผู้ใดอาบน้ำ
ที่สาม มึงสิไปอาบน้ำสิ
อุ้ย
ทุ่มสกปรกไปอาบน้ำมันน่ะ
<coughs> เออ <coughs>
สะอาดคือสิไปอาบน้ำ
คนสะอาดเขาบ่อาบเด้ เขาแปรงฟันล้างแต่หน้า คือข่อยนี่ ครับ เต้ยลาครับเช้านี้บรรยากาศเต้ยลานะครับ อ้าวแอดมินตื่นได้แล้วแอดมินอ่ะ
ตลกคือกัน
เอาพวกงอ20,000ละโบเห็นบ่งอ ฮะ เอออีเบอร์ก็แจ้งมือเลยอีเบอร์ โอ้ย โอ้ย จักอีหยังเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอ้า เตรียมตัวครับ เตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับ <coughs> ออกได้อยู่ออกได้อยู่ ออกได้อยู่ก็ออกได้อยู่ สายตาพี่ชอบมองหญิงอื่น กินข้าวไปเนาะ รถคอยออกได้ยังเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่องแชร์ละเพลิน OFFICIAL เจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับ